สวัสดีครับผม พบกับช่องเที่ยวเล็กๆนะครับ ผมไม่ได้ลงวิดีโอซะนานเลย วันนี้มีโอกาสนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆ ไปเที่ยวไร่ชาดอยอินทนนท์นะครับ เราจะไปเก็บเมเลมอนนะครับ วันนี้ไร่ชานี้อยู่ที่ตรงบ้านขุนกลางทางขึ้นทางดอยชัวย่าครับ ตอนนี้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับคนเชียงใหม่กำลังนิยมมาก แล้วก็ไม่ใช่ว่าใครมาได้ทุกคนง่าย ๆนะครับ มันต้องมีการจองคิวกันนะครับ วันนี้เรานัดไปแล้วครับตอนบ่ายโมงครึ่ง เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศด้านบนนะครับว่าไร่ชาปลูกกับผสมกับต้นเลมอน แล้วเราไปเก็บเลม่อนเนี่ยความงามหรือความสวยงามมันจะขนาดไหนหรือว้าวขนาดไหน เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนครับผม
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなくたって忘れないで。
ถึงแล้วนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ที่ที่ดอยชัวย่าทางขึ้นมานะครับ
でも気持ちを
เราอยู่ที่ไร่ชาดอยอินทนนท์นะครับเราจะพาขึ้นไปนะครับ ที่นี่นะฮะไฮไลท์นะครับ นอกจากไร่ชานะครับ เราจะไปเด็ดยอดชาแล้วนะฮะเรายังมีเลม่อนนะครับ ไปเก็บเลม่อนด้วยนะฮะวันนี้
抱いてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。
ถึงแล้วฮะ นี่ฮะไร่ชานะฮะ ทางขึ้นอาจจะลำบากลำบากน่ากลัวน่ากลัวหน่อยแต่เชื่อว่าข้างในว้าวแน่นอนนะฮะก็มีเพื่อนๆนักเดินทางด้วยกันนะฮะมาเก็บบรรยากาศท่องเที่ยว เราต้องจองมานะฮะใช่ไม่ใช่มามาได้เลยนะฮะไกลไหมครับเนี่ย ไม่ไกลครับ สามหอบนะฮะ ขึ้นไปข้างบน
何年だっても言えない。後悔したってが回らない。でも言葉はここまで出てるのね。 Summertime。
จะจองไว้ก็
คุณนุกค่ะ
คุณนุกครับ
สนุกกี้ <chuckles> ค่ะ ใช่
ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องมาตรงกัน
มี มีอะไรบ้างคะ
ก็คือจะให้กลุ่มหนึ่งสามารถเก็บได้เจ็ดลูกค่ะแต่ว่า
อ๋อ
จะเอ่อยกเว้นโซนนี้แต่โซนอื่นเก็บได้หมดเลยค่ะ
มีค่าบริการหรือว่าเก็บเป็นอะไรยังไงบ้างคะ
อ่าถ้าเก็บก็จะอยู่ที่เจ็ดลูกห้าสิบบาทค่ะ
โอเค
อ๋อ ค่ะ
ติดกรรไกรให้แล้ว
เอาเอา
ค่ะได้
ก็ของลูกค้าอยากเปลี่ยนรองเท้าด้วยไหม
เอารองเท้า
รองเท้าบูทจะอยู่ในบ้านค่ะ
เอา
ได้ค่ะ
ค่ะว่า
<laughs> ขอบคุณค่ะ
でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。
นะนี่บรรยากาศนะฮะในไร่ชานะฮะ ก็จะ สดชื่นนะฮะแล้วก็รู้สึกได้ผ่อนคลายได้แบบ ได้รีแลกซ์จริงๆ โอเคครับหลังจากที่เราเดินสำรวจแล้วครับ เราเจอเป้าหมายแล้วครับเลมอนลูกที่เราต้องการลูกนี้ฮะนี่นำเสนอเลยครับลูกนี้ ใหญ่มากๆครับ ไม่รอช้าเดี๋ยวโดนแย่งฮะเด็ดเลยฮะ โอ้โหได้แล้วฮะ ได้แล้วฮะ หอมด้วยฮะ เสร็จแล้วฮะหนึ่งลูกนะฮะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。何年だっても言えない。後悔したってが回らない。でも言葉はここまで出てるのねえ Summertime 海岸通りを歩きたい。ドライブだってしてみたい。
ただ視線を合わせてほしいのね。 Summertime。
夜明けまで海辺走って潮騒に包まれたいね。彼女の仕草が甘いね。
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。